ที่ดินแปลงนี้ใกล้กับถนนทางหลวงชนบท สี่พันยี่สิบเก้า ไม่ไกลจากตลาดและโรงพยาบาลด้วยนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางไปตลาดและโรงพยาบาลเนี่ยเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ตัวที่ดินเองจะอยู่ในเขตของตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีครับ โดยที่แปลงนี้นะครับ เนื้อที่ สาม ไร่ สาม งาน สิบหก ตารางวา เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านสวนนะครับ หรือว่าอยากจะปลูกสวนป่าก็ได้เลยเอกสารสิทธิ์ของที่ดินจะเป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ ส่วนในเรื่องของรูปแปลงที่ดินนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าครับ โดยที่ด้านหน้านะครับของเราเนี่ยจะมีความกว้างติดกับถนนสาธารณะเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรครับ ทางด้านฝั่งนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็จะมีความลึกนะครับ ทางด้านที่ติดกับสวนมะนาวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับแปลงของเพื่อนบ้านก็จะมีความลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เมตรครับ ราคาขายเพียงแค่ไร่ละ ห้าแสน บาทเท่านั้น ถ้าคิดเป็นเงินรวมแล้วนะครับ ก็จะใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้พร้อมทั้งค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็รวมไปถึงแปลงเนี้ยจะมีทั้งไฟฟ้า มีน้ำประปาอยู่ที่หน้าแปลงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแนวเขตเราจะล้อมรั้วลวดหนาม รังวัดสอบเขตให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาปลูกสร้างบ้านเนี่ยสบายใจได้เลย ด้านหน้าถึงแม้ว่าจะเป็นด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนป่าสักนะครับ ซึ่งให้ร่มเงาได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับใครที่อยากจะมาสร้างบ้านลักษณะสไตล์บ้านสวนมีพื้นที่มีบริเวณนะครับ และแปลงที่ดินของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับเขตชุมชนด้วยนะครับ มีทั้งร้านค้า มีร้านขายอาหารที่อยู่ใกล้บ้านครับ แล้วก็เข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบท หรือว่าเส้นถนนลาดยางเนี่ยเพียงแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ ใกล้เราก็ ห้า กิโลเมตร ตลาดจอมบึง หก กิโลเมตรเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากจะได้ที่ดินนะครับ แต่ตัวเองอยู่ในกรุงเทพ ผมวัดจากขนส่งสายใต้ใหม่เอาไว้ให้แล้วนะครับ ใช้ระยะการเดินทางเนี่ย หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตรเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกลจากนี้ไปนะครับ ก็อาจจะบวกจากขนส่งสายใต้ใหม่เข้าไปได้เลยนะครับ แปลงนี้ไร่ละ ห้าแสน บาทนะครับ ถือว่าราคากำลังดี ราคากำลังเหมาะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาดู แล้วอยากได้ส่วนลดเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อกับทางด้านทีมงานทำเลดีได้เลยนะครับ ส่วนข้อมูลรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมหรือช่องทางการติดต่อจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ